งจังหวัดเชียงรายครับ วันนี้วันที่สิบเก้าเนาะแม่นบ่พี่สิบเก้าแล้วแกถ้าจำบ่ผิดนะอ่าแม่นแล้วนะครับเนาะอ่าตอนนี้เอ่อเวลาเจ็ดนาฬิกาเจ็ดจะแปดโมงแล้วครับเนาะแปดโมงแล้วอ่าวันนี้ผมจะพาท่านแอวตลาดเมืองเทิงตลาดเก่าแก่ของเมืองเทิงนะครับอย่างนี้นะเมืองเทิงจังหวัดเชียงรายอู้อู้เป็นภาษาของเชียงรายไปลืมลืมไปแล้วครับ <laughs> เอ่อตลาดแห่งนี้นี่เมื่อผมยังเป็นละอ่อนอยู่นะครับเนาะเอ่อเที่ยวจากบ้านเอ่อห้วยผึ้งมานี่นี่ประมาณสี่กิโลนะครับ เคยตวยเอ่อเคยตวยติดตามพี่สาวนะครับหาผักกาดเตียวมาขายแถวเมืองเทิงนี่นะครับเมื่อก่อนเนาะประมาณสองพันห้าร้อยเอ่อเจ็ดห้าร้อยแปดประมาณเนี้นะครับเอ่อเนี่ยผ่านมาอ่าสี่ห้าสิบปีหกสิบปีเข้ามานี่ก็เจริญรุ่งเรืองครับวันนี้จะพาท่านแอ่วตลาดเมืองเทิงนะครับเนาะตลาดเก่าแก่ของเมืองเทิงนะครับอ่าเอาละครับเนาะไปแอ่วในตลาดกันครับรู้สึกว่าเจริญรุ่งเรืองมากเลยครับแต่ก่อนอ่าเมืองเทิงวันเดียวนี้นะครับเนาะอ่าแต่ก่อนก็บ่ได้เจริญรุ่งเรืองกันที่กันนะครับเนาะปิดหูปิดตาไปหน้าผมก็มาแอ่วบ้านนะครับเนาะอ่าเอาละครับไปแอ่วในกาดด้วยกันเนาะแอ่วบริเวณรอบๆกาดเมืองเทิงด้วยกันนะครับผมไปเลยครับผมอ่านี่นะครับเนาะตลาดเมืองเทิงอ่าจำบ่ค่อยได้แล้วครับแต่ก่อนนี่อ่ามีโรงแรมอยู่ข้างหน้าปู๊นะครับพี่น้องว่าโรงแรมอย่างไรนะโรงแรมประคองสุขนะครับทำด้วยไม้นะฮะอ่าทำด้วยไม้โรงแรมไม้เก่าแก่ตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะครับอ่าเอาละฮะนี่ถนนก็เป็นถนนสี่เลนไว้ละผ่านอ่าจากเมืองเทิงนะครับ ไปเชียงของเป็นถนนสี่เลนแล้วนะครับเหมือนรถสิบล้อขนส่งสินค้าจากไทยไปจีนจากจีนมาไทยก็ถนนสายนี้แหละครับ อืมใช่ครับครับครับไปแอวเออคนขายอย่างกันพ้องนะครับเนาะเออเจริญรุ่งเรืองไปหมดละนะฮะอืมหาที่เก่าไปได้แล้วเนาะแอวตลาดสดนะครับมีของกินของไหว้อย่างปล้ำเปลือนะโอ้นะฮะนอไล่นอไล่อ่าซื้อนอไล่ซื้อนอไล่นี่ผักชีผักป้อมเอองามๆทั้งนั้นเลย
แกงหมูได้ไหมคะ
นี่เออ
แกงแบบนี้
นี่ผักชีผักชีมาแสดงไหมต้า
ไม่มีอะไรกินเลย
เออผักชีเออบอนอันนี้นะครับบอนจ้าบอนจ้าบอนหวานบอนขมเอาแอวต่อว่าเออระเบิดละไม่นี่ปลายังแม่
ปลาหวานปลาเนื้ออ่อนเจ้า
โอ้ขายจะได้ขายเป็นกิโลไหม
เจ้ากิโลสองร้อยห้าสิบเอาขี้ออกเรียบร้อยแล้วไปมักพอได้เลย
อ๋อเอาพี่เอาเอาเดี๋ยวผมจะมาเอาแล้วผมไล่สดแอลแต่มื้อนี้กันเอาไปมกฮะเนาะเออตลาดผลไม้รากไม้นะครับ อืม
เดี๋ยวไปเอง
ฮะ นี่หยัง <laughs> เออ กาดผลไม้นะครับ เออ อืม อ่ามีของขายปะเลอะปะเต๋อ โอ้ นี่ปลาดุก เฮ้ย นี่ไหนเจ้าของปลา เหรอเออเดี๋ยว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  นี่ปลา ปลาน้ำอย่างนี้ ปลาน้ำอิงไหมปลาบูก็มีเนาะโอ้ปลาบูปลาดุกเออปลาอุ้ยนะครับอืมปลาขาย ผลไม้หลากไม้ <coughs> โอ้โอ้โอ้ขออนุญาตเนอะ เอออันนี้กบเนาะเออบอกราคาไว้หมดละนะกบกบเป็นครัวเรียบร้อย มาห้าสิบเนาะโอ้ย อ่ะไปแอลต่อไปครับผม เดี๋ยวพอต่อไปกาดใหญ่กาดน้อยเมืองเทิงเออนี่ ผักก็เลอะปาดเตอ อืมนี่นะครับเนาะ โอ้ อืม เนี่ยแถวนี้นะครับมานั่งขายแล้วก็มันจะเจริญรุ่งเรืองปานอี้นะครับ นั่งขายผักกาดหาผักฮะ
อะยังนะพี่ยนต์ ยัง
นี่ไงเมก้ากำลังไล่สดอยู่ เออเฮ้ยพี่น้อง เอฟ ซี พอ
เอา
โอ้งามเต้งามว่าเหรอ
มาได้ละ
มามาวันที่สิบสามสิบสี่
ฝ่าย
ไปอันกรุงเทพ ไปขึ้นบ้านใหม่นนท์
เออแล้วก็หลดมาพี่
เออปิ๊กมาโหลดมาเจียงไฮ้เลย <laughs> ยัง
ครับเตี่ย
<laughs> แอลก่อน เออเอ้ามีกูยังนะครับเนาะเต้ามงเต้ามินผลไม้กลางไม้หอมแดงหอมขาว แต่ก่อนบ้านเราบ่เคยมีนะครับด้วยหอมแดงหอมแดงอย่างนี้นะ เนาะ
เออ
แต่ก่อนมันเคยมีนะ
เมียนี่มันเป็นหอมพม่ามัน
นี่โหนี่หอมหยังพม่ากับไทย
หอมแขก
ของแก
อินเดีย
<laughs> อินเดียโอ้ เออ อันนี้ของไทยก็นี่
จ้ะอันนี้ของไทยแต้ๆเลย
เออนี่ของไทยแต่หอมแดงนี่อันนี้อันนี้นี่นี่บัดใจเนาะนี่เนาะ นั่นก็ของไทยวะนี่
อันอันนี้อันนี้ของแก้จีนเนาะ
เจ๊กจีน <laughs> อันนั้นของไทยเออนั่นไทยแจ้กระเทียมไทยเดี๋ยวนี้กินของเป็นเจ๊กเป็นจีนไปแล้วนะครับเนาะ
นี่ไทยกระเทียมไทย ต่างประเทศ
ของต่างประเทศหมด โชคดีก็ได้กินของต่างประเทศ <laughs> โชคดีก็โชคร้ายบ่ฮู้เอาเอาละโอ้ขิงเขา อืมโอ้นี่แกงนี่ โอ้เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวจะซื้อสักกล่องก่อน เอาไปแกงแท้ นะเอาเนาะเออเดี๋ยวดู ของกินเอ้ามีการทำบุญใส่บาตรไปนี่นี่เจ้านี่ไปซอกเก็บอยู่บ่มี นี่นะ ไปซอกเก็บดูว่าแห้งหมด เดี๋ยวกันเถอะเดี๋ยวจะมาซื้อเอา อืมอ่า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 นี่ โอ้สาธุสาธุโอเค อืมเออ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 เอาเอาเอา อืม เอ๊ะ แล้วเปิ้นลุ่มอิหยังอยู่นี่ เอ่อ ขนมหยังนี่
ถังแตกถังโว้ยังโว้
ฮะ
ถังแตกถังโว้ยังโว้
ถังแตก <laughs> ถังแตกถังโบ๊ะ
ถังแตกถังโว้ยังโว้
โอ้โฮ ขายดีแล้วนี่ เอ้า ๆ ฝากก่อน ฝากก่อน อืม ๆ ๆ นี่เนาะ เอาไป แอ่วต่อ นี่ดอกหอม อืม ดอกหอมแดง นี่ เอาครับไปแอ่วต่อเนาะ นี่ยังอยู่บริเวณนอก บ่ได้เข้าในตลาดเทื่อนะครับ อุ้ย หนาวครับหนาว อา หนาว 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 อืม อืม โอ้ อืม ปลาแดดเดียว นะ เอาของว่าของกินกันนะครับเนาะ ของกินสุก ของกินสุกก็มี อืม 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 ปลาทอด ปลาทอด ทอดปลา ปลา อันนี้ของกินดั้งเดิมเนาะ
ฮะ ยำหน่อไม้เจ้า
โอ้ ยำหน่อไม้ นี่เนาะ
เจ้า ตำมะเขือตำมะหนุน
ตำมะเขือตำมะหนุนเนาะของกินดั้งเดิมนี่
เจ้า เจ้าของกินโบราณนั่นแหละนี่นะน้ำพริกกบเจ้าพริกกบ
ของกินดั้งเดิมโบราณแต่ก่อนแต๊ๆ ฮะ อ๋อ น้ำพริกก็มีขาย
พริกกบพริกปลาทู
เจ้า ๆๆ
อืม
อืม ๆ ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเซาะแอ่วก่อนเนาะติ เซาะแอ่วก่อน ข้าวเหนียวก็มีเนาะ อืม โทรหาเพื่อนนั่นก่อนมันขายครัวแล้วมื้อนี้นี่บ่ปะแล้วหาครับ สิเหรียญน่ะ บ่ขายแล้วกะ ชื่อหยังก็ สีเหลืองนี่ครับน้อง ฮะ
มันมาขายตลาดมาขายที่แล้วเจ้า
เพื่อนสีเหลือนนะ
เจ้า
บ่ขายของละ
ขายน้ำเต้าหู้จิกะ
เออ
อยู่บ้านปะเนี่ย
โอ้ อยู่บ้านเนาะ โอ้ นั่นเพื่อนเก่าสมัยเรียนวะนั่นน่ะ แต่ก่อนขายครัวอยู่นี่นี่ จำได้อยู่นะครับ อืม เนี่ย โอ้ย ไส้อั่ว ปลาดุกปิ้งนะครับ มีของกินพอละเยอะแยะ เนาะ ท่านจะกินหยังเนาะ โอ้ เนาะ
มันผงนี่เฮาเลย มันผงเฮาเนี่ย
นี่
แต่เปิ่นเอาไปเนี่ย
นะครับมีแกงฮังเลมีข้าวนึ่งมี
เนี่ย
เอ่อ ข้าวหยังครับ เดี๋ยวข้อยแอ่วก่อน
จะเนี่ย
ข้าวนี่ขายเป็นจั่งใด เป็นถุงเนาะ สิบบาท ไส้อั่ว โอ้
นั่นน่ะคือประมวล
น่ากินน่าอยากครับ อืม นะ เนาะ เอา ของกิน ของกินบ้านเราก็มี โอ้ ของอกไก่เนาะ หอมซุย ๆ อ่ะครับ พาไปแอ่วในกาดก่อน พาแอ่วในกาดป๊อกๆแป๊กๆอิหยังบ่รู้ อ่า โธ่ ร้านขายยาแสงสวรรค์อยู่ทางใดแม่
พูดเจ้าพูดนะ
อ๋อ พู้นแหละ
บ่บ่เปิดเตียก่ะถ้าแปด
เออ บ่เปิดเรียกกะ
แปดโมงไปพุ่นน่ะ
อ๋อ เออ ๆๆ
เออเจ้าพ่อ
อุ๊ยเจ้าป้อจะต้าว เออร้านขายยาแสงสวรรค์ฟาร์มาซีแต่ก่อนนี่อ่าผมก็มาซื้อยาที่เนี่ยครับ เอาไปขายเนาะแต่ก่อนอยู่จังหวัดตาพุ่นน่ะ อยู่ร้านขายยาทองทิพย์โอสถขายยากับลุงสมัย อายุสิบหกสิบเจ็ดปีละนะครับปาดโธ่รองเท้านะครับ เอออ่ะไปพอแล้วเพิ่นยังอยู่อยู่กอนะครับเออเอาเอาแอวตรงเพศกันนะครับเนาะโอ้โหหนาวหนาวหนาวแตะหนาวว่ะ <laughs> หนาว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 เออเนี่ยครับมันอยู่ตัดใดร้านขายยาแสงสวรรค์อ๋อนี่ครับบ่เปิดเตื้อยังไม่เปิดร้านนะครับเนาะแสงสวรรค์ฟาร์มาซีอ่ะแล้วต่อไปตรงนี้ครับผม
สิบบาท
อืม
ทูน้ำตาลน้อย
อืม <laughs> อ่ะนะฮะร้านย่อยหนาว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 อืมไปมะม่วงอันนี้มะม่วงไทยเขานี่กล้านี่ส่งจากเมืองจีนมากัน
มันบอกนี่ต้องมาเมียงจีนเจ้ามันหนีแก้วขมิ้นนี่ต้องเป็นตั้งไรปุ่น
<laughs> ฮะ มา ตายพุ่นกะ
เจ้า
นี่นะนี่ลายจีนลาย
แต่ว่าเนอะเราหอเจ้าก็ไม่ได้ถามมันต้องเป็นไรปุ่นนะ
เออทางบ้านเฮานี่บ่ก็มีเนาะอืมแก้วขมิ้น
เจ้าขายจังไง
เอออะโวคาโดเนาะพี่เนาะเอาขอบคุณครับผมไปแอวต่อไปนะครับหนาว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 อืมแผงทางในนี่ก็ยังบ่เปิดหมดนะครับยังเปิดหมดนะนี่ครับของเล่นเด็กละอ่อนมีซ้ำป้านะครับนี่โรงขนมจีนเนี่ยเพิ่นขายที่นี่อ่าเอ้ยเจริญรุ่งเรืองอืมนี่ก็ยังบ่เปิดแผงเด้อนะครับอ่าเปิดพร้อมกับนี้นะฮะเปิดพร้อมกับนี้แผงอืมอ่ะมีอาหารทะเลอาหารทะเลโอ้ห้วนหมูโอ้งามไปงามครับเนี่ยกุ้งก็มีปลาหมึกอืมปลาหมึกปลาหมึกครับผมเดี๋ยวปลาเปิ่นแอวในกาดก่อนเนาะนี่ฮะโอ้หอมด่วนด้วยไปหอมด่วนงามแท้งามว่าอืม อ่ะเข้าไปทางไหนกาทางที่ผมครับอ่าทางปุ้นบอกไว้แล้วนะครับเนาะ ปุ้น อ่าร้านค้าร้านขายตรง อืมมาตอนนี้ก็เป็นแผงเขียงหมูแม่น้องน้องไอ้นี่ฮะเนาะนี่
จ้า
อ่าครับผม
แม่นะเจ้า
ครับ <laughs> หนาวก็ <chuckles>
หนาว
หนาวเนาะ อืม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 
วันนี้แค้นนะ
วันนี้แค้นก็วันนี้
เจ้าสองวันละแค้น
วันนี้เมืองเทิงเขานี่รู้สึกว่าจะเจ้านี่ผมว่ามันสิบเอ็ดองศาอยู่
หนาวอยู่ก้น
หนาวสุดหนาวสุดนี่กี่
ตาตีพานมานี่ แต่ว่าก็วันนี้ดีหน่อย
เออแม่นครับ แต่ว่ารู้สึกประมาณสิบสี่องศาแต่วันนี้สิบเอ็ดนะเจ้านี่เอาแล้วครับขอบคุณครับผม
เจ้า
อืม ไป เอฟ ซี แอล กัน อันนี้ก็แขงหมูเหมือนกัน <laughs> นี่เนาะจิ้นวัวจิ้นควายเนาะ
จิ้งวัวจิ้งควายก็บอก นี่เจ้า
เนี่ย เออนี่ เดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวก่อนเนอะเออป้าคุณแอลกัน นี่เขียนจิ้นวัวจิ้นควายทั้งเพศก็เป็น ขายของของขายปะเลอะปะเทอพี่น้องอ่า ตุ๊กตานะฮักนะฮัก อันนี้อีกเสียงหนึ่ง นี่นะฮะอีกหมูเศษหมูประเดี๋ยวนี้มันมีหลายอย่างเลยเนาะ
หมูก็เจ้า เจ้า
ถึงหมูบดหมูเป็นติน กินลงกินลาบ เศษหมูโลร้อยแกงอ่อม
เด็กออมห้าสิบบาทต่ออัน
ถาดหนึ่งนี่นะ
เจ้าขาดน้อยเพ่นะ
โอ้ เออเออนี่นี่นี่ถาดเป็นเนี่ยเป็นถาด
ห้าสิบบาท
บ่ต้องกกเนาะเดียวเนาะเนี่ยบ่ต้องไปกกเอง
ฮะ เจ้าครบ
กกคือเรียบร้อย พร้อมแกง เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตำน้ำพริกมาขายตัวผมซ้ำ <laughs> เนาะ
<laughs> เจ้า
ตำพริกแกงอ่อมด้วยนะ
เจ้าถ้าว่างก็ตำเหมาะ
โอ้แต่ชอบคนตำบ่ <laughs> น้ำพริกมีเนาะบ่ต้องไปถึงบ้านก็ใส่เลย
<laughs> พริกลาบก็มีหมดเจ้า
มีพริกลาบอยู่เนาะ
เจ้าสองห้าบาท
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจะมาซื้อ โอ้นี่เออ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 แผงอาหารทะเลนะครับของโอ้ประเดี๋ยวนี้
เอาอย่างดีเจ้า
เพิ่นมีตู้มีอย่างใส่สบาย
เจ้า
อืมสมัยแต่ก่อนผมมาขาย ผักกาด หาบเนาะหาบแยะมา
เจ้า
ติวมา <laughs> อ่ะครับเนาะเอาไปตรงนี้ นี่ไงอาหารหมูอาหารหมาอาหารแมวอาหาร ปะของเล่นเด็กของเล่นละอ่อนนี่ครับเนาะ อืมนี่ก็แผงหมูแผงหนึ่งแผงเนื้อนะครับ อืมไส้ตัน ร้อยสาว อ่าสองร้อยสิบบาทเออเออเดี๋ยวกันเถอะ ไม่ได้กินมื้อละไส้ตัน นี่แคบหมูเออแคบหมูอ่า ครับเนาะอ่ะไปตั้งเพศพ่อ หนาว มาตั้งนี้เป็นป่า เออปลาปลาปลานิลปลานิล
ตอนนี้ก็จะเอากี่บาทเจ้า
โอ้ปลาสดสดโลตัวไหนพี่
แปดสิบเจ้า
แปดสิบโอ้ปลานิลตัวใหญ่ๆต้องปลา
เจ้า เอาตัวไงเอาตัวน้อยเลย
เอา โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว ปลา เอฟ ซี แอล กันอืม โอ้แผงปลานี่หมูนี้ยังบ่มาเลยครับพี่ ของพี่กันนี่
เจ้า
อ๋อยังไม่ได้เอาลงด้วยกะ
เนี่ยเนี่ยเจ้า
อ๋อครับผมอ้าว อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แผงปลา เอออันนี้ก็ <coughs> อาหารปลาแอปปลา แอปไข่ปลา เออโฆษณาอยู่เนาะ ปลาไข่ปลาข้าวปลา นี่นะดู ไข่ปลาเนี่ย ไข่ปลาเนี่ย ปลาดูปลานี่ปลายังพี่ตัวใหญ่ได้ไงวะนี่ สะโดก่อสะโดก่อ สะโดเนาะ ปลา ดูโอ้ กินหัวนะ นี่ยัง ฮะขายยังขายยังนี่
บ่ได้ขายอย่างพวก
โอ้นึกว่าแพงอันหวย หวยรัฐบาลนี่อาหารทะเลครับผมขออนุญาตนะพี่นะ ผมได้แอลการเมืองถึงมาเป็นหกสิบปีแล้ว แต่ก่อนนี้ป้าบ่เจริญรุ่งเรืองเป็นอี้นะครับ นี่ปลาดุกโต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 เหลืองอำซำ ก็มีปลาดุกอุ้ยก็มี อ่าบ่อยากได้ตัวเป็นๆก็มีเอ่อทำให้เรียบร้อยแล้วเนาะทำให้เรียบร้อยแล้วไปถึงมันก็แกงได้เลย เออเอา แอลทำได้ครับแอลทำได้ แอลอีกนิดนึง นี่ร้านขายรองเท้าอันนี้ก็โอ้กุ้งกุ้ง เจ้ากุ้งครับกุ้ง กุ้งปลาตัว เจ๊สมาน่ะ นึกได้อยู่เนาะ ปลาโอ้ กุ้งตัวแตะตัวว่ากุ้งแม่น้ำ แม่น้ำไหน
น้ำอิงเนี่ย
น้ำอิงเขานี่นะ ปลาโอ้
ไม่แย่จ้ะ
โอ้มีกุ้งแน่
นี่กันจ้ะ
เป็นเลี้ยงกระสังก่ะ
แหล่เป็นอยู่ในน้ำอิงกะเพราะว่าบอกพอกุ้งมันนองหายแล้วอ่ะ
ฮะ
ที่น้ำน้องน้ำท่วมอ่ะ
เออโอ้บอกกุ้งในบ้านมันออกมาลงในน้ำอิง
มันเลยอยู่เป็นกุ้งธรรมชาติเลยเนาะ
โอ้โอ้
ใหญ่กว่าพี่กับนี้นะจ๊ะ
ป้าไปเลย ในชุดนี่ก็
อันนี้ยังน้อย
อยู่น้อยอยู่
ใหญ่กว่านี่สี่ตัวโลหนึ่ง
โอ้โห
สาม
โอ้โอ้โอ้โลตัวไหนพี่ขาย
ห้าร้อยสาม
ฮะ
ห้าร้อยสาม
ห้าร้อยสาย
ห้าร้อยห้าสิบ
ขีดขีดห้าบาทอะเนาะ
โลห้า
ขีดห้าบาทกึ่ง
ขีด
ห้าร้อยห้าสิบ
โลขีดห้าสิบกว่าบาท
เออเออขีดห้าสิบกว่าบาทนะครับเนาะ โอ้ นี่ประมาณกี่ตัวโล ไงนี่
แกแปดตัวแล้วนะคะ
เออไอ้สามสี่ตัวไปได้โลนะครับอ้าวครับเออเออเออครับเนาะ
ถ้าตัวใหญ่
เออ เอาละครับ ปลาหันเอลกาดเมืองถึง เอาตัวอี้กันนะครับเนาะ เออเอล ตลาดเมืองถึงตอนเช้าๆวันนี้นะครับ อ่า อากาศเย็นหนาวดีครับ เอาละครับขอบคุณครับ ติดตามรับชมรับพอเนอะฮ้อนๆก็มากินกันนะมันน่ะมันส่งโอวัลตินที่นี่เนาะ
เปิดแล้วก็ล่ะ
ฮะ
คืนนี้
บ่เปิดเด้อแม่
เอาคนเรา
อืม
สายก่อน
เสียวใส่เต็มทนเพลงก่อนนะไอ้เปิดส่งกาแฟโบราณก่อนเนี่ย กาแฟโบราณเนี่ย โด นะครับเอออ่ะครับเอาไว้ดีกันนะครับเนาะครับสวัสดีครับผม อืม